ผลงานน่าประทับใจของน้องๆเยาวชนนักเทนนิสทีมชาติไทยครับที่ไปแข่งขันเทนนิสชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประเภททีม รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีรายการ ITF Asia 12 and Under Team Competition Final 2022 ที่กรุงนูร์ซุลตันประเทศคาซัคสถานนะครับก็เมื่อคืนวันที่ 17 กันยายนที่ผ่านมาก็เป็นการแข่งขันวันสุดท้ายนะครับทีมไทยเนี่ยผ่านเข้าชิงได้ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงนะครับโดยทีมหญิงของไทยเราเนี่ยก็เอาชนะทางด้านคาซัคสถานเจ้าภาพไป 3-0 คู่นะครับก็คว้าแชมป์เอเชียมาครองได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของทีมไทย แล้วก็ผลงานเกินเป้าเพราะตั้งเป้าหมายว่าติด 1 ใน 3 อันดับแรกนะครับขณะที่ในประเภททีมเยาวชนชายของไทยรอบชิงชนะเลิศน้องๆเยาวชน U12 เนี่ยก็สู้อย่างเต็มที่เจอคาซัคสถานเจ้าภาพ แต่ก็น่าเสียดายแพ้ไป 1-2 คู่ก็ถือว่าผลงานเกินเป้าอยู่ดี เพราะว่าสมาคมลอนเทนนิสตั้งเป้าไว้ว่าติด 1 ใน 4 อันดับแรกก็ได้รองแชมป์ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของไทยที่ได้รองแชมป์เอเชียในประเภททีมชายด้วยครับ
ไปปิดท้ายที่ข่าวรอบวันครับ